สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาจะพามากินบักยางนะครับเนาะ บักยางสุก ผลไม้โบราณบ้านเฮา กินเลยนะครับเฮา คาต้นเลยนะครับ ข้างในมัน เก็บ หวานนะครับเนาะ ดูบรรยากาศรอบข้าง มาเก็บบักยางเนาะพี่น้องเนาะ แกะข้างในหวาน หวานเจี๊ยบ ครับพี่น้อง หลายเนาะครับเนาะ เก็บไปฝากพี่ฝากน้องเนาะ มันหลาย เอาไปขายก็ 5 ลูก 20 ครับพี่น้อง สีชมพู สุดยอดครับ สุดยอด หากินหนังครับเนาะ สุดยอดพี่น้อง สุกหลายขนาด นี่ข้างในมัน เอายามกินได้นะครับเด้อ ครับ ยอดพี่น้อง ว้าว ข้างในมัน แต่หวานแต่มีในเนาะพี่น้อง แล้วอยากเก็บไปฝากพี่น้อง แล้วจะพาเก็บ จำเนาะครับพี่น้องฮะ หวาน พี่น้อง ไหน มาให้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องเนาะครับพี่น้องเนาะ แนวใจของนี่ นะ เริ่มเก็บ เอายังมาใส่วะ มาพี่น้องมา พี่น้อง พี่น้อง งามขนาดพี่น้อง พี่น้องนะ เดี๋ยวไปฝากญาติพี่น้องเฮา งามงาม ครับ เอา พี่น้อง นี่เก็บใส่ตะกร้าเฮา ปลูกขายได้นะครับเด้อพี่น้อง เพิ่มรายได้บ้านเฮา นี่ บักยาง ของโบราณบ้านเฮาหากินยาก เอาไปขายห้าลูก 20 ใครจะปลูกขาย อ้าว พี่น้อง ครับพี่น้อง พี่น้อง หลาย ครับผม นี่พี่น้อง ลุยเลย เอ็ม ใช่ มันคือเนาะ นี่ หลายครับพี่น้อง หลาย นี่ครับ หน่วยดำปึ๊ด น่ากิน นี่ครับ สังกะสีเฮา พี่น้อง นี่ ปลูกง่ายๆ นะครับพี่น้อง เก็บกันแบบนี้เลยครับพี่น้อง เอาพี่ฝากน้องเฮา สวยงามพี่น้อง นี่ พอดีเลย ต้นเหลืองๆ นะครับเฮา สองหน่วยครับ สองหน่วย สุกงามเลยครับพี่น้อง งามครับพี่น้อง งาม แตกก้น กินเลยครับ เอ้ย ยอดเลยครับ ครับพี่น้อง ลุยต่อ สูงหลายพี่น้อง สูงหลาย ครับพี่น้อง ไปง่ายๆ พี่น้อง งามไหม ระวังนะครับ ตากล้องระวังเด้อ ตากล้อง ตกเลย นี่นะครับ โอ้ย หน่วย กินไปนำ เก็บไปนำครับพี่น้อง ข้างในสวยๆ นี่ครับ สวยๆ กินไปนำ เก็บไปนำ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก แซ่บอีหลีนะครับ เนี่ย คักหลาย เก็บกล่อง เก็บกล่อง มา ขึ้นไป เบิดแล้วพี่น้องเฮา มา ลงข้างล่างเลย ครับพี่น้อง มา เก็บไว้ มีลูกงามๆ ก็ไปฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ ฝากญาติๆ ก็คลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับ ฝากกดติดตามนะครับเด้อ กดแชร์ ครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ